จะรู้ไหมกล้องพร้อมไหม กล้องพร้อมไหม เต๋าพร้อมหรือเปล่าพร้อมครับพร้อมนะครับเต๋าพร้อมแล้ว
อ่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องเต๋าด้วย หนึ่งสอง
สาม
เอวเขาพลิ้วมากเลย อะไรนะ อย่าเข้าห้องน้ำด้านนู้นครับห้องน้ำหญิงนะฮะขนลุกนะฮะ เดี๋ยวให้เต๋าแจกลายเซ็นเลยครับนะครับผม
พี่สาวขอปากกาด้วยค่ะ
นะครับผมเหลือหนึ่งท่านอยู่ไหน แหมโรยตัวจากข้างบนลงมาเลยนะ
เหลืออีกหนึ่งท่านด้วยนะคะพี่นิมด้านนี้ด้วย2 3เหมือนกันค่ะ
อะไรนะครับ
มีท่านนี้ก็2 3
นะครับผมให้แค่3ท่านนะครับเอาไว้เล่นเกมหน้านะครับผม
เกมหน้าเนาะค่ะอ่ะ
พี่เป็นอะไรตุ๊กกี้เลย ล้อเล่นล้อเล่น อยากถามใครครับ ไม่ได้แล้วซ้
ำไม่ได้
ซ้ำไม่ได้
เปลี่ยน นะคะ
อยากถามผมเลยครับ เดี๋ยวโอ้โหสั่นเลยน้องคัชชาอยากถามน้องคัชชา ทำไมตรงนั้นมีแมงสาบตัวที่3เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่น้องคัชชาอยากถามอะไรน้องคัชชาครับ ให้ใหม่ โอ้โห
ยัง
อนาคตนี่ จะเรียนต่อหรือว่าจะวางแผน
อ่า
ก็สำหรับอนาคตนะครับก็คือตอนนี้มันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าช่วงกอบโกยก็อยากจะทำ
ชอบ
พอมีเวลาว่างมากขึ้นก็จะกลับไปเรียนเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าการเรียนต้องมาเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
โอเคไหมครับ นะครับผมเดี๋ยวรับลายเซ็นจากน้องคัชชาเลยนะคร
โอเคไหมคะพอใจไหม โอเคครัับ
บ ตอนนี้เหลือใครบ้างครับยกมือหน่อย เหลือใครบ้างครับเหลือใครบ้างยังไม่ได้ตอบเลยมีใครบ้างครับเหลือใครบ้างนะฮะ นะครับผมโอ้เอาคุ้มเลยนะ เอาล่ะต่อไปเราขยับจากแบงค์20ครับทุกท่านครับ จะขยับจากแบงค์20เก็บแบงค์20เอาไว้ครับ เอาแล้ว เอาแล้ว
อ่า
เราจะขยับจากแบงค์20เป็นแบงค์100ครับ
โอ้ มาขึ้นอีก step หนึ่ง
แบงค์ 50มันครึ่งไปครับ
เอา100เลยแล้วกันเนาะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เกมเล่นนะฮะ อะไรนะครับ แบงค์พันครับเราไม่เล่นนะฮะเพราะมันมีค่ามากเกินไปนะครับผมนะฮะ
อ่ะแบงค์ร้อยแล้วกันนะคะสีแดง
อะไรนะครับ เอาเลขบัญชีได้ไหมนะครับผม 465-2-3-0777353 ครับ
โอ้ยจำได้ด้วยธนาคารอะไรคะ
กสิกรไทยนะครับโอนได้ทุกเวลานะครับผม
ไม่ใช่อะไม่ใช่กสิกรมีเหรอขึ้นตอนเนี้ยมั่ว มา
อ๋อ
นะใช่ไหม
อะไรนะครับตั้งแต่โตจนโตจนเด็กเนี่ยนะครับในกสิกรไทยมีอยู่2 บาทแต่กรุงศรีมีอยู่ 350,000 ครับ
เอาใจสุดฤทธิ์
ดูกางเกงเหลืองเราก็รู้แล้วนะครับ
อ่ะแบงค์ร้อยนะคะ
เอาล่ะแบงค์ร้อยครับรอบนี้เอาโต๊ส
โต๊ด
เอาโต๊สสลับที่กันได้ สลับที่กันได้ อะไรนะครับ โต๊สแปลว่าอะไรครับ
กี่ตัวคะสองตัวหรือสามตัว
บอกหน่อยครับโต๊สแปลว่าอะไรครับ โต๊สแปลว่าอะไร อะไรนะครับ
ก็สลับกันได้นะคะ
สลับที่กันได้เสียงเพราะมากเลย
ไม่ค่อยนะคะ
ไม่เกี่ยว
กับพี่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  เอากี่ตัวคะพี่ทีมสองหรือสาม
เอา3 ตัว
สามตัวโต๊ดเลขท้าย
โต๊ะนะเลขท้ายเลขหน้าไม่เอาเหลือกี่คนนะครับเหลือกี่คนเดี๋ยวพี่ขอจับสรรปันส่วน1 2 3 4 5 6 7
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าคนค่ะ
9 คนนะฮะ
ค่ะ
เหลือ9คนรอบนี้เอา5ใบแล้วกัน